ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงโลกเดี๋ยวนี้มันมีการเบียดเบียนกันมากขึ้น มันก็อยู่กันยากขึ้น ผู้คนก็บ่ทุศีลอะไรกันมากขึ้น บางครั้งมันหาความจริงใจแล้วก็หามิตรแท้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆเลย โลกเราใบนี้มันคบกัน มันก็คบกันด้วยผลประโยชน์ที่พอเกื้อหนุนกันได้อะไรกันได้ เมื่อวันหนึ่งอย่างเงี้ย มันหมดผลประโยชน์อย่างเงี้ย แม้จากที่เคยรักกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่รักกัน ก็กลับกลายเป็นศัตรูกัน โลกมันก็จะเป็นมาคู่กันอย่างนี้ แต่ว่าในบางกาลเวลาอย่างเงี้ย ผู้ที่มีศีลมีธรรมมากอย่างเงี้ย ผู้คนมันก็จะเบียดเบียนกันน้อย สัจจะบารมีคำพูดอย่างเงี้ย มันก็จะน่าเชื่อถือกว่า แต่คนยุคปัจจุบันอย่างเงี้ย คำพูดอย่างเงี้ย มันหาความเชื่อถือกันได้ยากเหลือเกิน บางครั้งอย่างเงี้ย คบกันมาหลายสิบปี รักกันอะไรกัน เมื่อวันหนึ่งผลประโยชน์มันไม่ลงตัวกัน ก็กลายเป็นศัตรูกัน แล้วก็กลายเป็นคู่เวรกันอะไรกัน ในสังสารวัฏอย่างเงี้ย ผู้คนที่ได้มาพบเจอกันอย่างเงี้ย บางครั้งมาในฐานะลูก มาในฐานะครูบาอาจารย์ บางครั้งมาในฐานะพ่อลูก บางครั้งก็มาในฐานะแม่ลูก บางครั้งก็มาในฐานะเพื่อน บางครั้งก็มาในฐานะเป็นศัตรู ผู้คนที่ได้มาพบมาเจอกันอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าวันเนี้ยเรายังก่อเวรต่อกัน แล้วเราไม่มีศีลไม่มีธรรมที่มาอยู่ในใจเราอย่างเงี้ย เราก็จะเอารัดเอาเปรียบกันไป มึงทำกู กูก็ทำมึง มึงทำกู กูก็ทำมึง มันก็จะเอารัดเอาเปรียบกันอย่างนี้ หาที่สิ้นสุดไม่ได้เลย แล้วยิ่งยุคต่อๆไปอย่างเงี้ย ผู้คนก็จะไร้ศีลไร้ธรรมกันมากขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ในหลายๆประเทศอย่างเงี้ย ก็มีการรบกันอะไรกัน สงครามมันก็เริ่มเกิดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น วงกว้างขึ้น ผู้คนก็เอารัดเอาเปรียบกันมากขึ้น มันก็ใกล้จะเป็นดั่งที่คำทำนายของพระพุทธเจ้าแล้วว่าในอนาคตกาลอย่างเงี้ย ผู้คนจะห้ำหั่นกันเหมือนหมู่สัตว์อย่างเงี้ย ก็คือไม่มีความปราณีต่อกัน ลูกครูบาอาจารย์ ลูกเมียครูบาอาจารย์ ลูกเมียพ่อแม่อะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันจะสมสู่ มันจะเอากันแบบไม่รู้จักที่สิ้นสุด ขอให้คนนั้นมีอำนาจวาสนามากกว่าอะไรกว่า มันก็จะไปฉุดแย่งเอามาด้วยอำนาจก็ดี ด้วยเงินทองก็ดี ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ดี แล้วมันก็จะสมสู่กันไป มันก็จะปราศจากศีลปราศจากธรรม ทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว มันมีสังคมหลายๆสังคมที่เขาสวิงกิ้งกันอะไรกันอย่างเงี้ย แล้วมันถูกนำมาเปิดเผยมากขึ้นอย่างเงี้ย อย่างสมัยก่อนอย่างเงี้ย เรื่องเหล่านี้มันก็จะเป็นเรื่องลับๆ แต่เดี๋ยวนี้มันจะถูกนำมาตีแผ่แล้วก็เปิดเผยกันมากขึ้น ผู้ที่มีศีลมีธรรมอย่างเงี้ย ก็จะถูกเบียดเบียนถูกกลั่นแกล้ง แล้วมันก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบ โลกเนี้ยมันจะอยู่ยากขึ้นทุกวัน ผู้คนก็จิตใจนี้ทรามลงทุกวัน เห็นกงจักรนั้นเป็นดอกบัว ผู้ที่มีศีลมีธรรมเนี้ยก็มีน้อยลงเรื่อย น้อยลงเรื่อย ผู้ที่รักษาศีลรักษาธรรมเนี่ยกลับกลายเป็นของแปลก กลับกลายเป็นถูกเบียดเบียน ที่ว่าเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น คนอื่นดันมาเบียดเบียนเรา แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ผู้ที่มีศีลมีธรรมนี้จงอดทนอดกลั้น ก็คือเวรระงับด้วยการไม่จองเวร เขามาทำร้ายเรา เราก็ไม่ต้องไปทำร้ายเขาตอบ เราหาทางเอาปัญญานี้หลีกหนีออกไป หลบได้ก็หลบ หลบไม่ได้เราก็ไม่สู้ เราจะได้ไม่ก่อเวรกับเขา ส่วนที่เขาจะก่อเวรกับเรา เขาก็จะเป็นผู้ที่รับผลของมัน จิตที่มันเคยอาฆาตที่มันเคยผูกเวรไว้อย่างเงี้ย เหมือนดังพระเทวทัตอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนรักกับพระโพธิสัตว์อย่างเงี้ย ด้วยที่ไปซื้อของแล้วก็ด้วยที่ว่ามันผลประโยชน์อย่างเงี้ย พระโพธิสัตว์ก็ไม่มีเจตนาที่จะมาซื้อตัดหน้าอะไร พระโพธิสัตว์ก็ซื้อตามความเป็นจริง แต่พระเทวทัตนี้มีเจตนาที่จะโกงเขาอะไรเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ผูกเวรกันมา จิตที่มันเคยผูกเวรกันอย่างเงี้ย แม้บางครั้งมันมาเจอกันในฐานะใดก็แล้วแต่ เรานั้นจำมันไม่ได้ แต่เวรนั้นน่ะมันจะจำเราได้ ยันกว่าเราจะถอดถอนเวรนั้นน่ะ มันถึงจะค่อยๆคลายกำหนัด ยันกระทั่งครั้งสุดท้ายก่อนที่พระเทวทัตจะโดนแผ่นดินสูบอย่างเงี้ย ก็คือได้ถวายคางเป็นพุทธบูชากับพระพุทธเจ้าอะไรกับพระพุทธเจ้า เวรมันถึงจะสิ้นลงไป แต่ว่าเขาก็จะได้ไปใช้กรรมเป็นชาติสุดท้าย แล้วเขาขึ้นมาจากนรกนี้ เขาก็จะยุคที่ไม่มีศาสนา เขาจะได้บรรลุเป็นพระปัจเจพุทธเจ้าในอนาคตกาล จิตที่มันเคยผูกเวรอย่างเงี้ยถ้าหากเราไม่รีบถอนไม่ยับยั้งชั่งใจอย่างเงี้ยเวลามันไปเจออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ชอบขี้หน้ามันเห็นอะไรมันก็จะขัดเคืองไปหมดเราต้องมีสติคอยยับยั้งชั่งใจไม่ไปผูกเวรกับใครเราไม่ไปสร้างเหตุเพิ่มมีสติรู้ทันอารมณ์ที่ว่ามันไม่ชอบแล้วเราก็ไม่ไปสร้างเหตุเพิ่ม วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วอย่างเงี้ยแม้จะมีคนที่บรรลุศีลมากแต่ว่าคำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ยังมีพระอริยสาวก ที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติใส่ตนสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ถ้าหากว่าท่านไหนไม่ประมาทเราไม่ไปก่อเวรกับคนอื่นเราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาใส่ตนแล้วเราก็ปฏิบัติอยู่เพียรอยู่ เราจะสำรวมระวังในสิ่งที่มันย่อหย่อน เมื่อเราเป็นผู้เดินตามอย่างเงี้ยเราจะสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะเห็นถูกมันถึงจะไม่เห็นผิดมันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาอุปทานขันธ์ห้าได้ ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมอย่างเงี้ยปุถุชนธรรมดาที่เขาใช้โซเชียลเก่งๆเขาให้ AI บอกอะไรต่างๆเขาอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้แต่เขาไม่สามารถละได้ เขารู้ทุกอย่างดีชั่วแต่ว่าข้อวัดปฏิบัติเขาไม่ถูกเขาไม่สามารถที่จะละอุปทานขันธ์ห้าได้เขาไม่สามารถที่จะละความหลงได้ คนที่จะละความหลงได้ต้องมาเดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดนี้เท่านั้นมันถึงจะเห็นสัจจะความจริงได้มันถึงจะถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร มักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย ตามสถานะของตน พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ มันมีสัมมาทิฏฐินำหน้า มันมีความเห็นที่ถูก ไม่เบียดเบียนตน แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ให้เรามีสัมมาทิฏฐิอย่างเงี้ย แล้วในระหว่างวันอย่างเงี้ย ที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับดูแลเสนาอาสนะ เก็บกวาดวัด เช็ดถูวัดวาอาราม ซ่อมแซมที่มันผุพังเก่า ตามสติกำลังของเรา แต่เราทำทุกๆอย่างอย่างเงี้ย เรามีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู เราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง เราไม่ดูในสิ่งที่ควรไม่ดู เราไม่ฟังในสิ่งที่ควรไม่ฟัง แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎกไปทีละเล่ม ทีละเล่ม ตามสติกำลังของตน แล้วก็น้อมมาใส่ตน เมื่อเราสร้างเหตุถูก เราเป็นผู้เดินตามอย่างเงี้ย จิตใจดวงเนี้ยมันจะค่อยๆถูกถอดถอนการเป็นนั่นเป็นนี่ ด้วยมรรคมีองค์แปด ด้วยศีลสมาธิปัญญา เพราะเราเป็นผู้เดินตาม เมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันแก่รอบของแต่ละรอบแต่ละรอบอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆเห็นสัจจะความจริงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ต่อไปศีลหยาบเนี่ยมันจะสมบูรณ์ กรรมบท 10มันจะสมบูรณ์ สติมันจะตั้งมั่น สัมมาสมาธิมันก็จะเกิด ปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์แปด มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดี ปานกลางก็ดี ละเอียดก็ดี ปราณีตก็ดี มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริง ใจดวงเนี้ยมันจะค่อยๆถูกถอดถอน การเป็นนั่นเป็นนี่ไปทีละขณะ ทีละขณะ เมื่อกำลังอินทรีย์บารมีมันแก่กล้าอย่างเงี้ย มันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ มันจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดิน น้ำก็สักแต่ว่าน้ำ ไฟก็สักแต่ว่าไฟ ลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเราเขา มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น เราจะอดทนอดกลั้น ไม่เบียดเบียนตน แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น คนดีมีน้อย คนชั่วมีมาก แต่ถ้าเราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตนอย่างเนี้ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา พระพุทธเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตรัสของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ